คู่นี้ปิดฉากรักแล้ว ฝ่ายชายลั่นยังรักอยู่ ตอนนี้น้ำหนักลดฮวบ หลังจากโสดก็ได้มีการชี้แจง ปิดฉากรัก และไม่ได้เปิดใจที่ไหนอีก อย่างนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์ล่าสุดเจ้าตัวได้มาร่วมรายการช่อง YouTube โฟสกลรัตน์ของโฟสกลรัตน์วรอุไร โดยมีการตอบคำถามจากชาวเน็ตที่แรก หลายคนต่างก็ลุ้นว่าจะมี return หรือไม่ ซึ่งนิกกี้ก็ตอบคำถามชาวเน็ตที่ถามว่าอนาคตจะกลับมารักกับน้องก้อยอีกไหม นิกกี้บอกว่าไม่ใช่อนาคต ตอนนี้ก็รัก มันรักอยู่ตลอด แต่อนาคตเราไม่รู้ว่า ผมพูดตามตรงนะพี่ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เขาอึดอัด เพราะคุยกันรู้เรื่องแล้ว เขาใช้ชีวิตของเขา ผมใช้ชีวิตของผม แต่ผมไม่ทำตัวให้น่าสงสาร โฟบอกต่อว่าจะบอกให้นะชาวเน็ต มันผอมลงไป เจ็ดถึงแปด โล กินไม่ได้นอนไม่หลับ นิกกี้บอกต่อว่า ไม่ใช่ผมฟิตเนสกับณเดชน์ โฟบอกว่า อย่ามาอ้างณเดชน์ ขอขอบคุณภาพโฟสกลรัตน์ นิกกี้ณฉัตร ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ